อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก่อนที่ไปชมคลิปนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะทำการขับแมคโครนะครับผมวันนี้นะครับผมเราอยู่ในห้องเก๋งแมคโครนะครับผมนะกับเจ้าจิ้งจกนะครับผมนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะทำการตักหินแถวแถวนี้ออกให้หมดเลยแล้วกันนะทุกคนนะนี่เดี๋ยวเราจะตักใส่ดัมเลยเนาะมันจะได้แบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผมนะ เอาหกล้อก็พอเนาะไม่ต้องเอาสิบล้อหรอกเออเดี๋ยวสิบล้อแม่งนานอีกเออ โอเคเดี๋ยวเอาหกล้อไปใส่กันเลยแล้วผมต้องวิ่งไปทางไหนวะเนี่ยเอ้า แล้วมาโผล่อะไรตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ย ลูกพี่มาโผล่อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้แล้วรถก็ไม่มีเสียงซะด้วยนะโอ้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
บูเราผมทำเสียงให้ก็ได้นะครับผมนะบูนบูน โอ้โห เจนเจนอย่าคว่ำนะยิ่งคว่ำง่ายอยู่นะเนี่ยรถคันนี้ คว่ำง่ายจัดเลยนะเนี่ย เฮ้ย มึงเหรอ ไอ้เชยเว้ย มึงจะไปหาพูดอย่างนี้กับใครอีกนะเนี่ยไอ้เชี่ยโคตรตกใจ ใครโอ้โห ที่ไปหาพูดแบบนี้กับใครแล้วพี่นะโดนก็ตบหัวทิ่มมานะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทำการอ่า ไปอยู่ข้างหน้าเลยแล้วกันนะทุกคนนะมันจะได้เวลาเดินหน้าได้ดันดันดันเลยนะครับแม่เทหินผิดนะผมนะ เดี๋ยวจะเอาหินคุกมาเทแล้วกันนะทุกคน โอเค วันนี้เราก็อยู่กับพ่อหนุ่มน้อยที่ขับรถเก่งอีกแล้วนะครับผมนี่ โอเคอยู่กับเจ้าจิ้งจกนะครับผม นี่เลยโอ้โหมันขับเป็นทุกคันเว้ย เออ เสียงรถแม่ครูก็นิ่มจัดเลยเนาะทุกคนนะ อืม ก่อนที่จะทำงานก็ดื่มน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมนะแล้วก็โยก control ได้เลย โยก control ปุ๊บรถมันก็จะเร่งให้อัตโนมัติเลยนะทุกคน เงียบหมุนมาฝั่งนี้ครับเทไปครับผม โยก control ปุ๊บอ่าเครื่องเร่งให้อัตโนมัติเลยเราไม่ต้องโดยที่แบบไม่ต้องเร่งเองเหมือนในฟาร์มสิบเก้านะทุกคนฟาร์มสิบเก้านี่เราต้องกดเร่งเครื่องเองเนาะ เฉพาะบางคันเท่านั้นนะ บางคันที่มีระบบเร่งเครื่องนะครับผม แต่ว่าในฟาร์มที่สองนี่มีมีให้ทุกคันครับ เวลาหมุนมันก็จะแบบสั่นๆนิดนึงเนาะเพราะว่ารถมันคันใหญ่แล้วพื้นมันไม่ค่อยเรียบ ว้าวถ้ามีเสียงเอวด้วยเนี่ยเฮ้ยภาคหน้าของแบบมีเสียงเอวสวิงด้วยเนาะว้าวอะไรเงี้ยเฮ้ย จะสุดยอดมากเลยเนาะ เนี่ยอ๋อตามจริงต้องมีเสียงเอวด้วยนะมันมันไม่ควรเงียบขนาดนี้เนาะ ดูเนาะว่าไป ฟื้ โหรถแม่งเร็วจัดเลยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตยืนแบบ ยืนแบบเรียบๆได้ปะมันรู้สึกมันไอ้นี่ว่ะมันแบบ มันแบบมันหน่วงไงไม่รู้เอ้ยมัน มันแบบมันสั่นๆแล้วรถมันสั่นอ่ะเออยืนแบบเรียบๆเนาะ เออนี่โอ้โหดีจัดเลยเนี่ย โอ้ มึงจะโยกอะไรนักหนาวะแล้วรถดิ โอ้รถแม่งโคตรโยกเลย แหม รถยังโยกอ่ะทุกคน โยกจัดโยกจัดอ่ะโยกซ้ายโยกขวานะครับผม โยกหน้าโยกหลัง เทียบไปเลย แอบโอ้โหดูมันตูดใหญ่จัดเลยอ่ะ โยกอะไรนักหนาวเนี่ยพี่ ไอ้ ไอ้น้องคนนี้มันขับรถเก่งนะทุกคนเนาะ เออเอาจริงผมตักได้ทั้งวันนะเนี่ยเออตักได้ทั้งวันนะเนี่ย ปึ๊บเนี่ยรถมันเร็วมากเลยอ่ะโอ้โหแล้วแบบชอบมากเลยอ่ะ สามารถเขย่าบุ้งกีได้ด้วยตึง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 เฮ้ย แวบ ระวังโดนนะครับเด็กน้อยอย่ามายืนแถวๆนี้นะครับรถมันเร็วนะครับ คือเวลาเราสวิงอ่ะตูดตูดมันยื่นไปไกลแล้วมันหนักตูดอ่ะแล้ว รถมันก็อาจจะแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไร รถมันอาจหนักตูดเนาะเวลาเราสวิงเร็วๆมันจะโยกนะครับผม เนี่ยคือรถตูดมันตูดมันหนักอ่ะตูดมันยื่นอ่ะทุกคนนะเห็นไหมเนี่ยเข้าใจป่ะเนี่ยตูดมันยื่นเนี่ย ปึ๊บเนี่ย ตูดมันยื่นนะผมตูดมันยื่น ปั๊บ จวดครับ ตักออกให้หมดเลยตักออกให้หมดเลย คลิปนี้มีแต่แมคโครทุกคนนะไม่มีอะไรครับนะมีแต่แมคโครทั้งนั้นเลย แมคโครรถดำกับหกล้อนี่แหละ จืบอ่า โอเค หกล้อดำตอนนี้เราหินคุกมาสต็อกไปแล้วเนาะ อยู่ฝั่งนู้นนะครับผมอ่าฝั่งข้างหน้าแมคโครเราอ่ะ ก็เราทำคลิปเอาแมคโครมาทำการไอ้นี่ไปแล้วนะครับผม เอ้ยเอารถดำมาทำการสต็อกหินคุกไปแล้วนะครับ อ่า เนี่ยตักไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมดเองแหละ มันมันไม่หมดให้มันรู้ไปไปให้ บุ้ง <laughs> ไม่บุ้งกี่มันกึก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 อย่างนี้เนี่ยน่าจะไม่ไม่ใช่บุ้งกี่ของตัวรถคันนี้นะครับน่าจะเป็นบุ้งกี่ของ เอ่อรถคันอื่นแน่นอนเลยผมคิดว่านะ ว่ามันมันมันดูแบบไม่ค่อยตรงล็อกเนาะ แต่ว่ามันก็สวยดีนะ เออโอ้โหเราได้ขับรถยี่สิบห้าตันเลยเหรอวะเนี่ย ไม่ขับยี่สิบห้าตันแล้วมันแบบ ดูแบบใหญ่บึกบึนเนี่ยเออแล้วมันดูแบบมีพลังอะไรเงี้ย มีพลังนะครับผม นี่ ชื่อ ขับยี่สิบห้าโอ้โหแม่งลงโคตรแรง ลงอย่างแรงเลย แฟบชิวครับผมชิวๆนะครับทุกคน คือช่องผมมันเน้นแมคโครอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นเรื่องแมคโครนี่ไว้ใจผมนะผม พี่ขยับไปอีกหน่อยพี่ ขยับไป เออเออโหแรงแรงแรง อุ้ยอุ้ยมันเอ้ยมันดันมันเหมือนเหมือนเหมือนจะดันไม่ไปนะแต่มันมันก็ดันชิวนะ แต่ตัวเดินรู้สึกว่าจะไม่ค่อยแรงเลยเหรอวะเนี่ย ดันไปอีกลูกพี่เดินไปอีก โอ้โหเออมันก็ดันได้นะใช้แรงอาร์มเนาะมันก็ดันได้นะทุกคนเนาะ ก็ดันได้เนาะ ไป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 พี่ไปไปไป เว้ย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 อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดิไปดิ ไปแม่ไปแม่ ไปได้แม่ ไปไปไป เดินไปอีก อะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ย เอาไปเดี๋ยวใหม่ดิ ไปไปไป เออใช้แรงอ่ะมันดันแรงดีเว้ย ไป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  ตึง แฟบนี่ ตักอีกเช่นเคยครับผม อ้าวแล้วดันไปอย่างงี้มึงจะเทถึงไหมเนี่ยทีนี้ นั่นไงว่าแล้วนั่นไง นั่นไงดันไปไกลขนาดนี้นั่นไงเทไม่ถึงอะดิ ปั๊บนี่ โอ้โหรถไม่โยกจัดเลยอะถ้าขึ้นของจริงอะผมว่านะแบบ เวียนหัวโยกมันโยกมากนะทุกคนยิ่งนั่งข้างหลังนี่ยิ่งโยกกันใหญ่นะครับ เออมันโยกจัดเลยนะเนี่ย มันไม่มีความนิ่มนวลเลยอะ ปึ๊บ แต่จริงผมก็อยากขับให้มันไอ้นี่หรอกนะแต่ว่านั่งคนเดียวเนาะนั่งคนเดียวก็ เออไม่รู้จะขับนิ่มไปทำไมเนาะ ถ้าแบบมีคนนั่งด้วยก็เออขับนิ่มๆก็ได้นะครับผม แวบมา <coughs> อุ้ยมันขยับถอยมาอีกได้ปะเออ อุ้ยถ้าเราใส่เต็มมันมันมันวิ่งไม่ออกเนาะผมลืม ใส่เต็มวิ่งไม่ออกนะเนี่ยมามาเดี๋ยวบุ้งกี่นี่ไปเทเลย ใส่เต็มวิ่งไม่ออกนะครับทุกคน ชื่อโอเค ไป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 ใส่เต็มวิ่งไม่ออกใส่เต็มวิ่งไม่ออกอันนี้แค่หกสิบเปอร์เซ็นต์แม่งยังยังยังวิ่งไม่ออกแล้วเนี่ยมันหนักครับผมมันหนักจัดเลย อ๋อใส่เต็มวิ่งไม่ออกมันหนักมาก ปึ๊บอ่ามาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเทไว้ตรงนี้เลยละกันเนาะ จืดนี่ สามชาโคตรลั่นอ่ะแต่เสียงเครื่องไม่มี โอ้โห ปึ๊บโอเคดัมไปเลย ปึ๊บอ่าเรียบร้อย <coughs> ดับไปเลยละกัน เดี๋ยวเราค่อยมาตักออกนะครับผม อะไรอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ ผมจะดัมเป็นกองอ่ะผมจะดัมเป็นกองโอเคเรียบร้อยครับผมไปเดินทางไปอีกครับผม ปึ๊บอ่าบูนโอ้โห โอ้โห ผมเลยอยากทำเสียงเองจริง โอเคลูกพี่ตักมาลูกพี่ จัดมาจัดมาจัดมาเยอะๆเลย อ่า แหมเสียงเสียงพี่เป็นไงอ่ะเสียงแต่พี่เป็นยังไง เสียงแต่ผมมันลั่นนะลูกพี่นะ นี่ไงเสียงพี่อ่ะ นี่เสียงแต่พี่มันเป็นอย่างนี้เองน้องชาย ปึ๊บ จวดครับผมกับรถคันใหญ่ๆครับทุกคนครับ กับ รถคันใหญ่ๆครับผมนี่ ใหญ่จัดใหญ่จัดแล้วการขับแบบสมจริงมากครับผม การโยกอะไรนี่การ รถสั่นรถอะไรนี่สมจริงมากครับนะ แต่เสียงเดียวไอเนี่ยบังเนี่ยไอเนี่ยบังเต็มเลยเนี่ย เออเสียงเดียวก็ยี่มันสูงนะครับผม ไอเนี่ยบัง แล้วก็ข้างบนนี่น่าจะปิดนะครับผมเออมันมันต้องทำแบบปิดได้เปิดได้เนาะทุกคนนะ ปิดได้เปิดได้ด้วยนะครับ มันจะดีมากเลย แบบไม่ไม่ไม่หมายถึงเอาผ้าม่านมาปิดอะเอาผ้าม่านมาปิดอะ ปึ๊บ โอเค ชิวๆครับผมชิวๆเนี่ยข้างนอกเสียงมันนิ่มมากเลยเนาะ โอ้โหลูกพี่เดินไปอีกได้ไหมได้ไหมเนี่ย ข้างนอกแบบเสียงมันนิ่มจัดเลยอะทุกคนนิ่มมากครับ แป๊บนี่นิ่มมากครับผม ว้าว เออไม่มีเทอร์โบเอ้ยไม่มีเสียงเอวผมทำเองก็ได้นะครับผม เนี่ยเสียงโคตรนิ่มอ่ะเสียงเครื่องอ่ะ คันใหญ่ๆเสียงเครื่องยังนิ่มอ่ะใช้เครื่องอะไรวะเนี่ย เขาใช้เครื่องอะไรวะเขาดูเขาใช้เครื่องอะไรครับเนี่ยเสียงเครื่องนิ่มจัดเลยอ่ะ เขาใช้ใช้เครื่องอะไรครับเนี่ยใช้เครื่องอะไรครับเนี่ย ปื้อโอเค ตึงตึงตึง ปื๊ จวดครับจวดครับ เดี๋ยวเราจะมีแมคโครออกมาให้ดูอีกแล้วทุกคนแมคโครใหม่นะ เออเดี๋ยวรอดูกันนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมเดี๋ยวรอดูกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกัน อ่า จึ๊บโอเค อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวตักนานไม่ได้เดี๋ยวจะเบื่อกันนะผมนะ เออโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ ก็สำหรับงาน อ่าดินดินนะผมนะสำหรับงานตักหินออกนะผมก็ได้มาระยะหนึ่งแล้วนะผม ตักตั้งนานได้แค่นี้นะครับผมโอ้โหโอ้ยก็จากนี่เลยนะ <coughs> เดี๋ยวก็ตักไปเรื่อยๆนะครับผมตักไปเรื่อยๆเลยเนี่ยเนี่ยก็อยู่เงี้ยทั้งวันนะผม เดี๋ยวมันก็เสร็จเองแหละมันไม่เสร็จให้มันรู้ไปดิปะโถเอ้ยตักอยู่เงี้ยอยู่เงี้ย ทั้งวันน่ะนะครับผม ปื๊อโอเค จึ๊บอืม เนี่ยอยู่เงี้ยทั้งวันน่ะไม่เสร็จให้มันรู้ไปอ่ะปะโถ นะครับผม <coughs> แฟบตืบโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะ สำหรับเจ้าจิ้งจกคันนี้นะครับผมเออฝุ่นก็ยังไม่ติดนะครับผมนะยังใหม่อยู่เลย เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะสวัสดีครับผม